สวัสดีค่ะ ชื่อ
นางสาวนรมนเรืองศรีเลขที่34นะคะ
นางสาวกชกรวงศ์คงเมฆเลขที่ 28 ค่ะ
นางสาวสิริยากรเลขที่38ค่ะ
วันนี้เราก็จะไปถ่ายคลิป โครงงานคอมนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อการศึกษาสำคัญต่อเยาวชนอย่างไรค่ะ สถานที่ถ่ายทำนะคะ เราไปถ่ายที่เดอะมอลล์ ไปกันเลยค่ะ
ว่าการศึกษาไทยสำคัญต่อเยาวชนอย่างไรคะ
ประกอบอาชีพได้ ทำงาน
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
จีนค่ะ
ชื่อแพนค่ะ คือ ไอพวกพี่คิดว่าการศึกษาสำคัญต่อเยาวชนอย่างไรคะ
คิดว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเยาวชนมาก เพราะว่าถ้าเยาวชนบางคนไม่ได้รับการศึกษา ก็จะได้รับข้อมูลหรืออะไรบางอย่างที่มันผิดๆไปทำให้เติบโตมาเป็นประชากรที่ไม่มีคุณภาพ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าการศึกษาสำคัญต่อเยาวชนอย่างไรคะ
ก็สำคัญตรงที่ว่าเราศึกษาแล้วก็ไปใช้ในอนาคตเพื่อประกอบอาชีพอะไรเงี้ยค่ะ
ก็สำคัญค่ะเพราะว่าในชีวิตประจำวันตอนเราโตขึ้นหรืออะไรเราก็ต้องอยากได้เงินเดือน เราก็ต้องทำงานทำงานเพื่อเอาเงินค่ะ แต่ว่าเงินก็หมดตลอดเลยหนูรู้อย่างนั้นเลย
ก็สำคัญค่ะ เพราะว่า เราจะได้เอาไปประกอบอาชีพที่เราอยากจะทำด้วยค่ะ แล้วก็เราอยากจะเป็นด้วย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คือพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกฐินค่ะ
ชื่อบิวค่ะ ชื่อแพทค่ะ
คือหนูจะมาถามพี่ว่าการศึกษาสำคัญต่อเยาวชนอย่างไรคะ
ก็แบบเป็นสามารถเป็นทางเลือกให้เราว่าแบบเราชอบด้านไหนเราก็สามารถแบบเลือกไปทางที่เราชอบก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆพอรู้ว่าตัวเองชอบด้านไหนก็เลือกที่ตัวเองชอบได้เลย
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าการศึกษาสำคัญต่อเยาวชนไทยอย่างไรคะ
สำคัญค่ะ เพราะว่า เด็กทุกคนควรที่จะได้รับการศึกษาเรียนรู้ค่ะ ถ้าไม่มีความรู้เราก็จะไม่รู้ว่าชีวิตประจำวันเราต้องทำอะไรบ้างใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การศึกษาสำคัญต่อเยาวชนไทยอย่างไรคะ
ก็ ทำให้มีความรู้ความสามารถแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทไม่สิ้นคิดกันไปค่ะ เพื่อเอาไปพัฒนาในอนาคต
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโซดาค่ะ
พี่จะมาสัมภาษณ์น้องคำถามของพี่มีอยู่ว่า การศึกษาไทยสำคัญต่อเยาวชนอย่างไรคะ
หนูรู้สึกว่าการศึกษาไทยนะคะ มันก็สำคัญในที่เราสามารถเอาวุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปสมัครงาน ได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะ มาถ่ายคลิปสัมภาษณ์คนนะคะ เราจะมาสรุปคลิปสัมภาษณ์คนแปลกหน้านะคะ เรื่อง การศึกษาสำคัญต่อเยาวชนอย่างไรคะก็คือส่วนมากนะคะ เยาวชนส่วนมากก็จะคิดว่าการศึกษาสำคัญต่อเยาวชน เพราะว่าต้องนำไปต่อยอดในการศึกษาชั้นระดับที่สูงขึ้นกว่านี้ แล้วก็เกี่ยวกับการทำงานการประกอบอาชีพ หรือการไปต่างประเทศต่างๆ เลยค่ะ การศึกษานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ อย่ามองข้ามการศึกษาในเรื่องแบบว่า คิดว่าเรียนไปแล้วมันไม่มีประโยชน์นะคะ จริงๆ มันมีประโยชน์มากกับการที่เราใช้ชีวิตต่างๆ คือแบบ สามารถนำไปประกอบอาชีพ หรือว่าไปใช้ชีวิตได้หลายอย่างแล้วก็หลายที่เลยค่ะ วันนี้นะคะเราได้บทสรุปจากคนที่อยู่ในช่วงวัยมัธยมต้นและมัธยมปลายค่ะ จากเพื่อนหลาย ๆ โรงเรียนที่เดอะมอลล์นะคะ วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ